น่ายินดีสำหรับคนที่ทำกิจการแบบนี้แล้ว เพราะว่ามีการคลายล็อกนะคะ หลังจากที่ถูกปิดเนี่ยมาเกือบ
อืม
สอง ปีแล้ว ล่าสุดก็มีการคลายล็อกบอกว่าให้สามารถเปิดได้ แต่ว่าต้องปฏิบัติตามมาตรการของสาธารณสุขค่ะ
ค่ะ
โดยเมื่อวานนี้นะคะ วันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมค่ะ นายขจิตชัดวานิชนะคะ ปลัดกรุงเทพมหานคร ปฏิบัติหน้าที่ตำแหน่งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครลงนามเรื่องสั่งปิดสถานที่เป็นการชั่วคราวฉบับที่ ห้าสิบสาม โดยมีรายละเอียดดังนี้ค่ะ สถานบริการสถานประกอบการที่มีลักษณะคล้ายสถานบริการ สถานบันเทิง ผับบาร์คาราโอเกะ หรือว่าสถานที่อื่นๆที่มีลักษณะที่คล้ายกัน สามารถเปิดให้ดำเนินการได้นะคะ เฉพาะสถานที่ที่ผ่านมาตรฐานไทย Stop โควิด ทู พลัส แล้วก็ยื่นขออนุญาตกับสำนักงานเขตพื้นที่เรียบร้อยแล้ว ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มิถุนายนเป็นต้นไปเลย โดยปฏิบัติตาม โควิด Free Setting ด้วยดังต่อไปนี้ค่ะ ข้อแรกนะคะ เปิดให้บริการจำหน่ายและบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ได้ไม่เกิน ยี่สิบสี่ นาฬิกา แล้วก็งดกิจกรรมที่ทำให้เกิดความแออัด สอง ค่ะ ผู้ประกอบการหรือว่าผู้ให้บริการ เช่น พนักงาน นักร้อง นักดนตรี หรือว่าบุคคลที่เกี่ยวข้องเนี่ย ต้องได้รับวัคซีนตามเกณฑ์ แล้วก็ฉีดเข็มกระตุ้นด้วย ต้องได้รับการตรวจ เอ ที เค ทุก เจ็ด วัน มีการคัดกรองความเสี่ยงด้วยไทยเซฟไทย หรือว่า ที เอส ที ค่ะสามค่ะ ผู้ประกอบการจะต้องจัดให้มีการตรวจสอบประวัติการรับวัคซีนของผู้รับบริการ โดยต้องได้รับวัคซีนตามเกณฑ์ และก็เข็มกระตุ้นเท่านั้น และผู้รับบริการค่ะ ต้องปฏิบัติตามมาตรการ Universal Prevention ทั้งนี้นะคะ กลุ่ม หกศูนย์แปด แนะนำให้เลี่ยงการเข้ารับบริการค่ะ
ค่ะ
อย่างไรก็ตามนะคะ ไม่ใช่ทุกจังหวัดที่สามารถเปิดได้ โดยมติสบคนะคะ
อืม
ได้อนุญาตให้เฉพาะจังหวัดที่อยู่ในพื้นที่เฝ้าระวัง ก็คือสีเขียวแล้วก็สีฟ้าที่เป็นนำร่องท่องเที่ยว สิบเจ็ด จังหวัดเท่านั้น ซึ่งหลังจากที่ประกาศนี้เนี่ยออกมานะคะ เหล่าบรรดาสถานบริการอาบอบนวด ไม่ว่าจะเป็นย่านพระรามเก้าหรือว่าขอนแก่นเองเนี่ยก็เตรียมพร้อมเลยนะคะ ทำความสะอาดพื้นที่เพื่อเปิดให้บริการในวันที่ หนึ่ง มิถุนายนนี้เป็นวันแรกก็มีการทำความสะอาดฆ่าเชื้อด้วยแอลกอฮอล์นะคะ
ค่ะ
โดยทางด้านนายชุมพลสถาพรค่ะ ผู้บริหารอาบอบนวดแห่งหนึ่งก็มีการกล่าวว่าอาบอบนวดแห่งนี้เนี่ยปิดบริการไปนานแล้วนะคะ กว่า สอง ปี ตั้งแต่มีการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า หลังสบคเนี่ยมีมติให้เปิดบริการได้ ภายใต้มาตรการด้านสาธารณสุข ขณะนี้เนี่ยก็พร้อมนะคะ ให้บริการเต็มรูปแบบแล้ว แต่ว่าส่วนของลูกค้าที่จะเข้าใช้บริการต้องรับวัคซีนอย่างน้อย สอง เข็ม ต้องมีการตรวจวัดอุณหภูมิ บริเวณทางเข้า แล้วก็ต้องสแกนแอปพลิเคชันไทยชนะ ลงชื่อเข้าใช้บริการ ที่สำคัญค่ะ ต้องสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลาที่เข้าใช้บริการ ยกเว้นเวลาที่ดื่มกินค่ะ ก็อยากจะให้เข้ามาอุดหนุนกันมากๆ เพื่อให้พนักงานเนี่ยมีรายได้ แล้วลูกค้าก็จะได้รับการบริการที่ดีคืนกลับไปค่ะ
ถือว่าเป็นเรื่องราวที่คลายล็อกแล้วกันอะเพราะว่าหลายๆกิจการเนี่ยโดยเฉพาะธุรกิจเหล่านี้มันเป็นธุรกิจที่ลักษณะที่ผู้คนจะต้องมาอยู่ในพื้นที่แออัดด้วยกันไง
อืม รวมกัน
ฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นว่าเฮ้ยเวลาที่มันมีมาตรการอะไรที่เกี่ยวกับโควิดหรือว่าการปลดล็อกอะไรอย่างเงี้ยเขาจะให้เป็นลำดับสุดท้ายซึ่งนั่นก็แปลว่านะตอนนี้สถานการณ์โดยภาพรวมอาจจะดีขึ้นอันนี้ก็ยินดีสำหรับผู้ประกอบการทุกท่านที่จะสามารถกลับมานะคะเปิดกิจการได้และอย่างเช่นมีพวกร้านอาหารต่างๆอย่างเงี้ยคือเขาก็มีการคลายล็อกมาละรอบนึงนะคะนักดนตรีอย่างเงี้ยเขาก็สามารถไปร้องเพลงได้อันนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งเรื่องที่มาอัปเดตให้กับคุณผู้ชมได้ติดตามนะคะถือว่าเป็นธุรกิจที่ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็ออกมายอมรับว่าเหมือนถูกทอดทิ้งอ่ะ
ค่ะ ค่ะ กระทบหนักสุดเลยล่ะ
เหมือนกับแบบว่าไม่ได้รับการเยียวยาใดๆเลยแต่อ่ะโอเคเมื่อมีการกลับมาเปิดแล้วเขาก็ถือว่าเขาก็กลับมาทำหน้าที่ของตัวเองต่อไป
ค่ะ
นะคะเป็นเรื่องราวที่ฝากไว้นะคะเกี่ยวกับโควิด สิบเก้า แม้ว่าจะยังไม่หมดไปแต่ว่าก็เหมือนดีขึ้น
ใช่ค่ะ
นะคะ